อ่านดวงสุขภาพตามราศีเกิดของคุณต่อไปนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงตลอดไป ราศีมังกร มุ่งมั่นแน่วแน่ทะเยอทะยานเจ้าอารมณ์และเป็นนักเจรจาต่อรอง ประสบความสำเร็จอย่างสูงแต่บ่อยครั้งที่คุณกลับรู้สึกไม่พอใจ นั่นส่งผลกระทบต่อสุขภาพ คุณมักมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกไปนวดและหาคำพูดดีๆให้กำลังใจตัวเอง ราศีกุม ซื่อสัตย์จริงใจมีความคิดริเริ่มรู้สึกจริงจังใจดีและ มีความแปลกไม่เหมือนใคร คุณมีแนวโน้มเป็นโรคเกี่ยวกับระบบไหลเวียนโลหิต ดังนั้นหาเวลาออกกำลังกายในที่อากาศสดชื่นบ่อยๆ โอบอ้อมอารีเคร่งศาสนารอบคอบถี่ถ้วนและมีลางสังหรณ์ คุณชอบแบกรับปัญหาของคนอื่นจึงไม่มีเวลาให้กับตัวเองนั่นทำให้คุณรู้สึกเครียดและกระวนกระวาย หาเวลาว่างอ่านหนังสือและฟังเพลงเพื่อเรียกพลังความเข้มแข็งของคุณกลับมา ราศีเมษ ราศีเมษ กระฉับกระเฉงกระตือรือร้นหุนหันพลันแล่นใจกล้าและขวานผ่าซาก ชาวราศีเมษที่ใจร้อนมักมีอาการปวดศีรษะและประสบอุบัติเหตุบ่อย โดยเฉพาะเวลาเครียดควรใจเย็นใจเย็น และใช้พลังที่คุณมีให้เป็นประโยชน์ แล้วคุณจะมีความสุขอย่างที่สุดการฝึกหายใจอย่างถูกต้อง จะช่วยให้คุณสุขุมเยือกเย็นอย่าเอาแต่มุ่งมั่นทำงานมาก เพราะจะทำให้คุณอ่อนเพลียร่างกายทรุดโทรม ราศีพฤษภ ราศีพฤษภ เข้าอกเข้าใจผู้อื่นรักสนุกดื้อรั้นมีความอดทน การไม่ชอบเปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆทำให้ชาวพฤษภดูเป็นคนแน่วแน่ นั่นอาจกลายเป็นการปิดกั้นการอมรับสิ่งใหม่ๆที่อาจส่งผลดีกับคุณจงเปิดใจให้กว้างขึ้น ชาวพฤษภมีแนวโน้มเป็นโรคเกี่ยวกับลำคอ จึงควรดูแลเอาใจใส่บริเวณดังกล่าวเป็นพิเศษ ราศีเมถุน ราศีเมถุน ฉลาดรอบรู้รสนิยมดีมีไหวพริบใจคอโลเลและรู้จักปรับตัว ชาวเมถุนที่ขี้หงุดหงิดอาจมีอาการกระวนกระวายจงเปิดรับสิ่งใหม่ๆเสมอแต่อย่าทำแค่ฉาบฉวย เพียงเพราะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ จงค้นคว้าจนแน่ใจว่าสิ่งนั้นเหมาะกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกายหรือวิธีดูแลสุขภาพ ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญให้แน่ใจก่อนลงมือปฏิบัติกับตัวเอง ราศีกรกฎ ราศีกรกฎ ใจดีช่างเอาใจใส่อดทนที่หงุดหงิดและมีความมุ่งมั่น คุณชอบห่วงใยผู้อื่นแต่หงุดหงิดง่ายซึ่งนั่นอาจส่งผลกระทบต่อช่องท้อง หากเกิดอาการผิดปกติกับท้องให้ระมัดระวังเรื่องอาหารงดเว้นอาหารแปลกๆที่ทำให้เสาะท้อง ควรทานอาหารอ่อนๆจนกว่าอาการจะดีขึ้นชาวกรกฎยังขี้กังวลอีกด้วยแนะให้นั่งสมาธิ เพื่อให้จิตใจผ่อนคลาย ราศีสิงห์ ราศีสิงห์ อบอุ่นกระตือรือร้นชอบแสดงความความคิดเห็นและเพ้อฝัน คุณคาดหวังกับตัวเองและผู้อื่นมากเกินไป และถ้าความคาดหวังของคุณไม่เป็นผล ก็จะถึงขั้นทำให้คุณท้อแท้หมดกำลังใจเลยทีเดียว และที่สำคัญมันส่งผลกระทบถึงสุขภาพของคุณ ดูแลตัวเองด้วยการไปสปาเป็นครั้งคราว อย่างน้อยก็เพื่อย้ำเตือนให้คุณมองเห็นความสำคัญของตัวเอง ราศีกัน ราศีกัน สุขุมรอบคอบรักความสวยความงามทำงานเก่งชอบจับผิดและขยัน คุณเป็นคนอุตสาหะและวิตกจริตนั่นทำให้คุณมีแนวโน้มเป็นโรคติดเชื้อและโรคเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร อย่าคิดว่าคุณต้องเผชิญปัญหาตามลำพัง การพูดคุยคือทางออกหยิบโทรศัพท์ระบายความในใจต่างๆ ให้เพื่อนได้รับรู้ ราศีตุล ราศีตุล มีความสามารถหลายด้านชอบใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ไม่กล้าตัดสินใจและเข้ากับคนง่าย ความสับสนและขัดแย้งทำให้คุณเครียดการหาที่สงบสงบจะช่วยให้การตัดสินใจของคุณดีขึ้น ความอ่อนล้ายิ่งทำให้คุณวิตกกังวล ฉะนั้นจงหาเวลาพักผ่อนการแช่ตัวในน้ำอุ่นจุดเทียนวางไว้รอบๆ หรือเปิดเพลงคลอเบาคลอเบาจะช่วยให้รู้สึกดีขึ้น ราศีพิจิก ราศีพิจิก อยากรู้อยากเห็นรู้สึกจริงจังชอบเก็บความลับและเจ้ากี้เจ้าการ คุณกลัวจะถูกมองว่าอ่อนแอคุณจึงไม่ชอบสูงสิงกับใครจึงทำให้คุณรู้สึกแปลกแยกและโดดเดี่ยว เปิดใจรับคนที่คุณไว้ใจจงกล้าเผยความในใจให้คนอื่นได้รับรู้ ไม่อย่างนั้นจะเก็บกดจนเครียด ราศีสีธนู ราศีธนู ใจกว้างชัดเจนไม่สับสนใจร้อนและหุนหันพลันแล่น ปัญหาคือคุณอยากได้อะไรดังใจคุณตลอดเวลา ความเกินพอดีของคุณทำให้คุณเครียด พยายามนึกถึงสิ่งที่คุณได้รับและได้ทำ การนั่งสมาธิจะช่วยให้จิตใจของคุณเกิดความรู้สึกพอดี ไม่เอาแต่ใจตนเองเกินไป